สวัสดีทุกคนที่รับชมช่อง Nackseeyou ในตอนนี้กันด้วยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่หายไปตั้งสามวันแต่ว่าวันนี้ผมจะไปเล่นปืน เอ็ม หกสิบ ลั่นห้าไม่ก็ลั่นสิบนะเอามาเล่นให้ทุกคนดูในเกมกันไปดูกันในเกมว่าจะเป็นยังไงก่อนที่รับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกันด้วยนะฮะแล้วก็ขอฝากเพจซื้อขายดีช่องทาง Facebook Fanpage ของผมสามารถเข้าไปเลือกซื้อ ไอ ดี กันได้ไม่แพงมากเท่าไหร่เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับไปชมในเกมกันเลย เฮ้ยปืนอะไรเนี่ย เฮ้ยปืนอะไรอะฟาร์มาส
หายแล้วไงพี่
เออพี่ก็ชิบหายแหละ
ลงบ้าน สาวหนึ่งพี่ สาว
พี่ได้สองดิพี่ได้สอง พี่ได้สองพี่ได้สอง อ้าวได้สาม เกือบตาย
บ้านมีอีกนะ
Triple kill.
อุ้ยพี่ฆ่าโบเคนได้ว่ะพี่ฆ่าน้องปายได้น้องปายตัวตึง นี่มันตำนานโบเคน พี เอช โบเคนตัวจริงหรือเปล่า แต่ไม่ได้เราจะชนะเขาว่าเขาไม่มีปืนนะ เอ้ามันพันยาได้ กระสุนผมไม่มีอะคนดู โอเคฝันดีครับน้องก็ตามนั่นแหละกระสุนปืนที่พี่ต้องขอโทษด้วยละกันนะที่พี่ยิงปืนระเบิดใส่เราอย่างเดียวเลยอ่ะต่อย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 ตาย
Quadra kill.
ตายไปซะ
สาวหนึ่งพี่
พี่ต้องตามหา เอ็ม หกสิบ ใหม่วันดีพี่ติดใจ เอ็ม หกสิบ จัดเลยอ่ะ
ผมมีนะ เอ็ม หกศูนย์ เวลสอง
ไหนอยู่กับดีมเหรอ
อืม
เอาสกาป่ะน้องแลกกับสกาป่ะน้อง
เอาพี่
มามามาโอ้ย
เฮ้ยกูจะตาย
โอ้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยใครมันกล้าทำดีมบูของพี่วะ
น่าจะตายว่ะ
เนินหน้าพี่เหรอ
เนี่ยพี่ หน้าผมนี่พี่
อ๋อโอเคเห็นชิดชิดดีมเลยนี่หว่าโอเคโอเค อ๋อเนินนี้โอเค มึงอ่ะยิงดีมบูอ่ะฮะแดงแป๊ดนี่เฮ้ยดีมบนหลังยิงเหรอ
เอาไปซะ
Dominating.
มีสุสานยิงมามีสุสานยิงมาดีมดีมพี่ขอไอ้โบสุดหน่อยน้อง
อุ้ยโคตรรัวพี่
เออก็บอกแล้วมันรัว เอาเรื่องเจียด ขออนุญาตไปส่องข้างบนหลังคา อืมฮึมฮึม อะไร อะไรอืม
Unstoppable.
ดาวไหมพี่
ดาวดาวดาว ข้างล่างตัวหนึ่ง ตรงรั้วตรงเนี้ย
ไปตรงนั้น
โอ้ยกูจะกระโดดทำไมเนี่ยกูจะกดแท็กเฉยๆเวน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดาวดาว เอ็ก วี เอ็ก วี
Rampage.
เจอพี่หน่อย เอ็ก วี ขออนุญาตซื้อตาล่าแป๊บหนึ่งนะครับซื้อนี้ก่อนตังพอปะวะโอเค ตังพอโสดตลาดไปเนี่ยกูไม่แปลกใจที่มึงจะโสดตลาดไปเนี่ยมึงจะพิมพ์ว่าโสดตลาดไปใช่ไหมแต่มึงพิมพ์ว่าไปตลาดเนี่ย มา ขอไปตลาดด้วยละกัน ไปไหนละ เฮ้ยมันไปเร็วจังวะดีม พี่ว่ามันขับรถแน่เลยมันไปโคตรไวเลยดูดิ
น่าจะขับรถแล้วละ
อ่ะเดี๋ยวพี่จะยืนนิ่งๆก่อนมันจะเข้าวงชุบไหมเข้าปะวะ
เปิดตู้ดิพี่เปิดตู้
โอ้มันไม่เข้าวะน้อง เฮ้ยมันอยู่แล้ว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 อ่าโดนกู หยุดอย่างนี้ก็โดนกู เอ้าเลยผิดทางดิผิดทางไอ้เวรเอ้ย
มันอยู่ตู้พี่มันใส่กันอยู่
ใช่ ชิบหายแล้วพี่ดิผิดทางไม่เป็นไรต้อนมันมาฝั่งนี้ ตกใจโทษทีปืนพี่มันแรง
Killing spree.
แล้วคือห้าไงเราอะ เล่นไม่รู้รุ่นนะวัดไม่รู้มุม แม่มดมีไหม
ดาว
เนี่ยว่าแม่มดเนี่ยตัวตาล่าเราเนี่ย หลังไหนดีมหลังนี้ปะ
ใช่ใช่มันโดดลงแล้ว วิ่งแล้ววิ่งข้าม
ไม่ไหวนะโสดตลาดไป อื
Killing spree.
ม โอ้กระสุนซองกูเยอะไปไม่ได้กูก็ว่าทำไมมันหนักกระเป๋าจังวะ <laughs> ห้าสิบนัดอ่ะ ไปไปเปิดตู้ให้ดีมก่อน
Mission accepted.
เฮ้ยดีมดูชื่อมันดิน้องซ้ำศพกูทีแฮ่
อ่าจัดดีพี่
แล้วกระสุนพี่เยอะด้วยดิแล้วกระสุนพี่เยอะด้วยดิประเด็น
อย่าซ้ำมันตายนะพี่ปล่อยมันคานไว้พี่
เอ อได้ได้เลย ได้เลยครับน้องได้เลยครับน้อง
สมศพกูทีเดี๋ยวจัดให้ครับน้อง
น้องตั้งชื่อมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยดิไม่บอกให้
เอ้ยมันโดดไปไหนวะน่ะ
เฮ้ยมันดิไปไหนอะดิไปตามพี่หรือเปล่า
รถจิ๊บพี่รถจิ๊บพี่รถจิ๊บรถจิ๊บ
ไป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  ขึ้นรถขึ้นรถครอบครัวทีมเอาทีมไม่ไปว่ะ
ไปเลยพี่ไปสองคนเนี่ยแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีมไปสองคน
เราไปซ้ำศพมันหน่อย
เฮ้ยเอาสปอร์ตไปดีกว่าน้องปลอดภัยไปก่อน อ่าคอนเทนเนอร์ข้างหน้าคือบน ข้างล่างเหรอ
เนี่ยวิ่งข้ามแล้วนะพี่ ไปนู่นแล้วไปไหนจะซ้ำศพให้
เฮ้ยมันรอปาดปะเนี่ย เอออยู่ไหนครับน้องเอ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังถังแดงเก่าดีระวัง
แตกเลยพี่ซ้ำซ้
เรียบร้อย เรียบร้อยอ่า สามศพกูดีสามศพกูดีสามแบบดิจิตอลไปดิน้อง สามบิตแบบดิจิตอล สามแบบดิจิตอ
ำชอบใช่ไหมซ้ำศพกูที
ลโยกหลบแบบดิจิตอลสามสามศพกูทีสามศพกูที ยังไงล่ะมึง มันคงไปดีแหละพี่ว่ามันเนี่ยไปดีแหละ เราทำฝันมันเป็นจริงละ
จริง
พากันเหลือนเหลือนอะไรก็เขาบอกให้ซ้ำศพเขาเองเราไม่ได้เป็นคน
เออชื่อเขาซ้ำศพกูทีอ่ะ
ขอซะหน่อยเออ ขออนุญาตมาตามหาผู้โชคดีรายชื่อต่อไปนี้คือ
Hitless mission accepted.
พี่ชูก้าอ่าโดนแน่ตู้ชุบข้างหน้าไม่ใช่ตู้ชุบดิ เขาเรียกว่าตู้อะไรวะตู้คลังเสบียง
ตู้เปิดพี่ ตู้เปิดกุญแจ
เฮ้ยเหมือนมันจะหนีว่ะทุกคนเฮ้ย นั่งใส่เลยเด็กครับรอเลยล่ะครับเฮ้ยนั่งใส่เลยดิสาถ้าจะวิ่งรออย่างเงี้ย
Killing spree.
โอ้ยแม่งก็ติดป้ายโฆษณาเล็กๆเนี่ย ดีข้างล่างได้ยังน้อง
แตกแล้วพี่ข้างล่าง
โอเคมันมีข้างบนสองตัวน้องซ้ายขวาพี่เลย
ไหวพี่ไหว
อยู่ตรงไหนบ้างวะพี่มองไม่เห็นตัวมันอะ เอ ซี แปดศูนย์ด้วยเด็ประเด็น ไปไหนแล้ววะ หนีเหรอ หือ
หนีแล้วมั้งพี่
อ๋อมันโดนใครยิงตายก็ไม่รู้ อ่า ลงในวงซ้ายมือ ซ้ายมือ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 
จอดนี่เลยวะ
อืมอย่าให้ได้ลั่น เอ็ม ศูนย์ลั่นแปดลั่นเก้าลั่นสิบ เฮ้ยให้ใครยิงรถพี่น้อง
เอา
โอ้ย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 ดีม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 
มันก็เอ็มหกแล้วน่ะ
โอ้ยมันบักตะโขบมันบักตะโขบตรงหลังคอนเทนเนอร์วงชุบอะ บักตะโขบบักตะโขบ แม่งบักตะโขบไอเวน พี่ไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนโดนตรงไหนวะ
ไม่ไปไม่โดนวะ
เพื่อนโดนตรงไหนก็ไม่รู้มันมีสองตัวใต้ดีข้างล่างอ่ะ ดีพี่จ่ายว่ามาให้น้อง เออจะหนีมันจะหนี คอนเทนเนอร์ดาวหนึ่งดีไม่โคโน่ตกไปตายละ อยู่กับดีมีเหรอ
ดาวพี่
โอเคโอเค
มีคนขับรถพี่
Spree.
เฮ้ย
ไม่โดนชน
โอ้โห ดีมูสองเม็ด
เน้นเน้นพี่เน้นเน้น
เม็ดเดียวดีมูเม็ดเดียวพ
สอี่งเม็ดพี่สองเม็ด
ยิงเข้าหัวไปแล้วด้วยเมื่อกี้ อ๋อสองเม็ดสองเม็ดโอเค
ใช่ใช่ซองมันกากพี่
เพื่อนโดนเพื่อนโดนโดนไหนวะ
ข้างบนเขาพี่ชั้นสี่
เอซีจะวัดกับพี่ไม่ได้หรอกพี่บอกเลย
บนเขามีนะฮะ
เฮ้ยดีมดีมกระสุนหมดว่ะ
Killing spree.
ยิงจนกระสุนหมดเลยเนี่ยกูเนี่ย
Killing spree.
โอ้ยิงจนลืมดูกระสุนนะคนดูคิดเอาละกันว่ารัวขนาดไหนรัวเกิน ไหนวะคนอยู่ไหนอีกวะน่ะ ตรงไหนวะทำไมมองไม่เห็นใครเลย
บนเขาพี่
มีเครื่องดีดปะไม่มีโอ้ยโอ้ย อืมหน้าดีเลยดีตัวต้นไม้เลย
แรก
โอ้ ปริเปลือตาราสิน้อง โอ้ย
สามตัวสุดท้าย
เจอละ
เพื่อนโดนนะ ตัวหลุดนัดสุดท้าย โดนใบยี่ห้า
ตายไปซะไอ้เวรเอ้ย เออ
แชมป์ครับในที่สุดเราก็แชมป์ว่ะพี่
เรียบร้อย เป็นไง เออ มันแชมป์อยู่แล้วอ่ะ มันพี่เอาจริงมาเมื่อไหร่มันก็แชมป์เมื่อนั้นน้อง คือก่อนหน้านี้พี่วอร์มแค่นั้นแหละ